เอาละแคปชั่นว่า ผู้ชายใจดีช่วยเหลือผู้หญิงข้างทางโดยการบริจาคเงิน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์
ใช่ ที่ลงวันจันทร์
ผมว่าผมอยากหยุดอาทิตย์ละวันสองวันนะ เอาจริงๆ ก็เลยหยุดวันอาทิตย์นะครับแต่ก็ไม่รู้อะบางครั้งบางทีผมอาจจะหยุดวันไหนก็ได้เนี่ย ก็เป็นรายการที่เราไม่รู้นะครับว่าขึ้นต้นคลิปมามันจะเป็นยังไง แล้วตอนจบคลิปมันจะเป็นยังไง เพราะเข็มขัดมันสั้น อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไป ผมชอบแคปชั่น maybe เหลือเกินเนี่ยเพราะมันไม่มีแคปชั่นให้อ่าน มันมีแค่อาจจะอาจจะเฉย
Uh, nope, that's not gonna work.
โอ เค ไม่ฟิตนะครับ
Nope.
โอเค ไม่ฟิต อันนี้หา หา
Nope, that's not it. Eh, eh, could be.
อันนี้หาผู้ร้าย ผู้ร้ายต่อยกำแพง แล้วใครต่อยกำแพงวะ
That.
อ่าโอเค
<laughs>
อันนี้เป๊ะ
We found the culprit.
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยโมโหอะไรกับกำแพงเนี่ย จะมีเรือมาหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> โอเค โอเค น้องไม่เป็นอะไร ผมนึกว่ามันจะมีเรือมาทางนี้นะครับ แล้วน้ำก็กระจายใส่น้อง ที่ไหนได้ น้องยืนอยู่บนน้ำพุทำไมอะไรเกี่ยวกับกับการระเบิดหรือเกี่ยวกับการพังสิ่งก่อสร้างเยอะจังวะคลิปนี้เนี่ย แต่ก็นั้นนั่นแหละนะครับ มันคือ maybe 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 เราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมันน่าจะถล่ม หรือเปล่า รอดูไปคลิปนาทีกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังเหลืออยู่อีกอ่ะ ยังไม่หมดนะครับ โอ้โอ้ตกใจเสียงติ๊กตอก ยังเหลือเสาอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ายังเหลือกำแพงฝั่งตรงข้ามอยู่นิดหน่อยเอาอย่างน้อยก็มีแคปชั่นให้อ่าน How did they get the dog to do that เขาทำให้หมาทำแบบนี้ได้ยังไงเออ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 ฮะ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 อีกสักที เฮ้ย เออ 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 ไอหันตอนแรกไม่เท่าไหร่ มันอาจจะมีคนเรียกนะครับ แต่หแหงนขึ้นแล้วมองลงล่างเนี่ยทำได้ยังไง เรามาตั้งคำถามกันดีไหม ไม่น่าจะดีนี่ <laughs> ดูไปอย่างนี้แหละดีแล้ว ลงอ่ะอ่ะ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเนี่ยอันนี้พี่แกด่วนสรุปเกิน ไม่เข้าใช่ไหม เข้า เนี่ยในหัวผมมันมีคำถามตลอดเลยอะ หนึ่งชน อะไรประมาณเนี้ยสองหวุดหวิดอะไรแบบเนี้ย อ่ะผมรู้แล้วผมเคยดู อ่าผมไม่เฉลยผมไม่เฉลย เพราะว่าเขาถือเอา
อันนี้ผมเคยดูเมื่อนานมาแล้ว
อ่านายนายชื่ออะไร
What's your name?
สตีฟ
Steve?
สตีฟ
I can't have you driving up and down the street in this Skyjack.
เออ ให้นายขี่สกายแจ็คบนถนนไม่ได้ทำไมอ่ะนายนั่งกับเบียร์นี่
You, you're sitting on beer. What about that beer there I saw you
ผมดื่มก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ผมไม่ได้ดื่มแล้ว มันแก้ตัวแบบนี้ได้เลยวะ
drinking coming out of the driveway?
โอเค แล้วแล้วที่ผมเห็นคุณดื่มตอนขับมาล่ะ เอออันนั้นผมกินหมดแล้ว ตั้งนานแล้ว
Steve, I, I can't have you driving down the road in a Skyjack drinking beer.
โอเค โอ เคไม่ไม่
Why don't you, why don't you come on down and talk to me here for a minute? Let's figure this out.
ก็ไม่ให้ขับนะครับ อืมเดี๋ยว
Now, just come on down. We'll get this figured out, and we'll get
สตีฟบอกกูจะกลับไปทำงานนะ ครับ
you back to work. Steve, come on down. Steve,
นะ
come on down.
เออเมา ดิเออ
Tell you what, Steve, we can do this the easy way, or we can do it the hard way.
มาจับผมดิ เออ เออ
The hard way, on the way to jail, we're gonna stop by the hospital.
เดี๋ยวผมก็อยู่สูงเดี๋ยวผมก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็อยู่ตรงนี้บางทีผมก็ไม่สตีฟกวนตีนแล้วสตีฟ
Steve?
สตีฟกวนตีนเอ่อขอร้องล่ะ อย่ากระโดดใส่ไฟไม่งั้นมันจะลงคลิปไม่ได้ โอเค จริงๆด้วย อือฮึ
So everybody been fucking saying, dude, that Bud Light
อ่าเบียร์
sponsored a tranny or some shit, dude. And, uh, apparently it makes you gay. I'm like, the fuck, man?
อ่ะ
Been drinking Bud Light for fucking years, man. And <sighs> I don't see how it makes you gay.
<laughs> เขาบอกว่าเบียร์ยี่ห้อนี้นะครับไปสนับสนุนโฆษณาอันนึงแล้วมันทำให้คุณเกย์ อืมแล้วเขาบอกว่าผมแดกไอ้นี่มาหลายปีแล้วไม่เห็นทำอะไรผมเป็นเกย์เลย แล้วดูท่าเขากินเบียร์ โอเค
홍서 피가 만들어졌고 김진욱
คล้ายๆตะกร้อแฮะ แต่ไม่ใช่
수비가 탄탄하네요, 에스더블유씨.
그렇습니다. 오정식,
โอ้ผมไม่รู้ว่ากีฬานี้เรียกว่าอะไรนะครับ
이 진승,
แต่มัน
홍 서 피 다시 김 진욱에게 공이 넘어왔고 김진욱의 공격, 강덕현 이 후에 이창석까지.
ให้เด้งพื้นได้ทีนึง โอเค ฟังเสียงน่าจะภาษาเกาหลีแต่ มันกีฬาอะไรวะ
오 정식
อืม เอายังได้อยู่
머리로 받아내는 이진승,
โอเค
김진욱.
반면에 수원 합천 수비는 빠르네요.
โอเคได้
네.
ไม่ใช่เด้งพื้นได้ทีหนึ่ง มันต้องเด้งหนึ่งทีในสนามนะครับ
자, 연 이어 지는 랠 리. 자, 마지막 처리 일단 머리로
โอเค
넘겨줍니다.
อ๋อ
아, 수 비전도 탱, 팽팽합니
ไม่
그 렇습니다.
다.
ไม่ต้องเด้งก็ได้
고 오 정식의 연타 공 격, 결국 이렇게 마무리.
โอเคหยอด เหมือนปิงปองบวกตะกร้อ แล้วก็เล่นหลายคนเหมือนวอลเล่ กีฬาอะไรวะเนี่ย ใครดูคอมเมนต์นะครับ อีกสักอัน โอเค เหมือนเจอผู้หญิง อ่าโบกมือเรียก อย่านะ อย่าเป็นเหมือนที่ผมคิด อ่ะ เราจะดูได้หรือไม่ เราจะดูต่อได้หรือไม่ ถ้าใครเลเวลสูงจะเก็ต ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ ไป อ่า เหมือนจะไม่พอ อ่ะ
เอาเอา แคปชั่นว่า ผู้ชายใจดีช่วยเหลือผู้หญิงข้างทางโดยการบริจาคเงิน อ่ะอันนี้น่าจะโอเค
เอาถึงจะเสี่ยงเอาผมจะดูให้มันให้มัน สุดไปเลยเอา ไหนๆก็ไหนๆละ อะ อะ นี่ นี่นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ นายเรียกเขามาเล่น Minecraft เหรอ ไอ้นี่โคตรเข็มขัดสั้นของจริงเออสุด โอเคนะครับก็สมควร ครูดาวครูดาวครูดาว โอเค โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย่ผมโคตรชอบคลิปสุดท้ายเลย อ้าว ไหนฟานมานี่ บ๊ายบายสวัสดีครับ
Bye bye.